คนป่วยว่าอยากกินป่นกะปู แท้แด้เป็นจั่งใดกะปูยามแล้งมันแซ่บดีคัก อันนี้คือหูกะปู หูกะปูจะแบบนี้นะคะ
ดินทรายบนหลอนเลย
คนป่วยว่าอยากกินป่นกะปู ต่ออุ้ยเตรียมที่ฉันได้ได้แล้ว หนึ่งจับคุณมาสอนทำไมไหมว่าเอาออกจากหูจริงจัง ยันครบบ่ เป็นไงบ่ เอ๊ะ อุ้ย เตรียมสี่อ้อตัวผูตัวนี้ โคงเลง แปว อุ้ยตัวผู้อีกแล้วบอก
ตัวแม่
แงวสุดยอด ป้าสิบกว่านาที แล้วขวบเลย
หน่อยนึง มันอาศัยลูกเขา
อืมใส่หูเขา ดูให้มันจับมือกันนะ จับมือแล้วเราไปด้วยกันมาข้างขีดเขาสองขาง
ไป
เรียบร้อย เอา หูต่อกันเลยเหรอได้นะสักสามบาทโอ้ย
น่ะ
โอ้ยเบบี เต็มที่ food ขาดกันแล้วเนาะ
สามลูก
ป้าด
ลูกมัน
ลูกเบบี เอาเอา
ใส่เบ็ด
ไม่ใช่เด็ก ซับมันไม่ขวบหอยได้ยิน เข้าเป็นวัยรุ่นอายุหน่อยกว่าบ้าน
คนได้อยู่ที่ที่รักขาดครึ่งไม่ตก
ซับขาดเครื่องหมดแล้ว มันไปทางคุณดูบ่ เอาหรือเปล่าโอ้หันดีโอ้ยเบบี
อยู่นี่นะ แทงเกิน
มาเกี่ยวลงมันมาจับบ่ เออ เฮ้ย อืมโอเค ป้าด เอ้ยหอดแล้ว
เงื่อนก็เงื่อนบักไงนึงได้
เห็ดปักเลิก ข้าศอกมันไม่ได้กูคักโตหน่อยเจียาจูวะ เอาหรือว่าทีมกระปุกกัน
โอ้พ่อแม่มันกัน
โอ้ ป้าดเริ่มเติม
งามงาม เอาเอา
ว้า โอ้
ได้แล้ว
ครึ่งโลแล้ว ขาออกก่อนโซ่ขาขาวก่อนปิ้งหนึ่งง้อ โอ้พ่อแม่มันตัวแม่พร้อม แก้ว ป๊าด
อีกคนจะเข้า
สามสิบนาที ครึ่งโล
พูดถึงว่ากับเลิก
ตัวแม่ จักแต้มบ่รู้ รู้แต่ว่าก่นคราวเดียว บ่ฮอดชั่วโมง เมนูอุกะปูเด้อจ้ะ อุกะปูนา
กระปูสดสดจ้า สดสดจากขุมจากฮูมันเลยนะ
บรรยากาศลมวอยๆ พัดกะปูแวะแวะ มื้อนี้เมนูกะปูนาเด้อจ้ะ ปูนา ปูนายามแล้งสิมันแหน่เบิ่งแหน่เหลืองอ้อยฮ้อยอยู่ อันนี้สาวป่วงเอาไปปั่นแล้วสิมากรองเอาแต่น้ำ แล้วสิไปอุ เมนูอุกะปูเด้อจ้ะ อุกะปูนา อุกะปูนา เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไป พอเดือดแล้วสาวป่วงก็สิใส่ผงนัวนิดหน่อย กับเกลืออีกนิดหน่อย สาวป่วงสิบ่ใส่ปลาแดกเด้อ เพราะว่าเฮ็ดให้แม่กิน เฮ็ดให้คนป่วยกิน จั่งใดมันดีคัก เติมหัวสิงไคลงไป ถ้า ถ้าบ่มีคนป่วย ถ้าเฮ็ดกินเองก็ใส่บักพริก หัวหอม หัวสิงไคก็ตำไปโลดก็ได้ แต่ว่าอันนี้สาวป่วงเฮ็ดให้แม่กิน โอ้ หอมมันดีคัก สุดท้ายสาวป่วงสิใส่ต้นหอม หม้อสู้ชีวิตกับทัพพีสู้ชีวิต กะแก๊สก็สู้ชีวิตคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ๋ย แซ่บแซ่บนำกัน สาวป่วงสิบ่เฮ็ดแขนคัก เพราะว่าสาวป่วงสิคลุกข้าวจ้าวแล้วก็ป้อนแม่ แท้แด้เป็นจั่งใดกะปูยามแล้งมันแซ่บดีคัก พู้นน่ะ อู้ย นี่ขนาดสี่ห้าโตหนึ่งเดะนี่นะ ป๊าด ซดร้อนร้อน คนห่วยห่วย ข้าวเหนียวจ้ำแซ่บคือหยังหนิ ไปแล้วพี่น้อง ไปหากินข้าวก่อนเด้อ ไปป้อนข้าวแม่พร้อม